จากฟ้าฟ้าไกล สั่งใช้ แก่มวลมนุษย์ ให้มันไหลริน ด้วยหัวใจที่ภักดี และทรัพย์สินที่เรามี ใช้จ่ายซะกาตเพื่ออัลลอฮ์ให้มันเจริญงอกงามบนหน้าแผ่นดินที่กว้างไกล การให้แค่เพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งให้ดีได้เพื่อรางวัลที่ยิ่งใหญ่ใน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เข้าสู่รายการซะกาตแห่งความหวัง ต่อ อี พี ที่สิบนะครับอัลฮัมดุลิลละห์คืนนี้นะครับ วิธีคำนวณซะกาตเกษตรนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนหน้านี้เราได้มีการ อธิบาย อธิบายถึง การคำนวณซะกาตในประเภทต่างๆนะครับ ในคืนนี้เรา เข้าสู่ อี พี ที่สิบ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์มากๆดับแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ ลืมเสียบ <laughs> ก็พี่น้องที่เข้ามาแล้ว ช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นๆได้ ได้รับชมนะครับ ระหว่างที่รอ แชร์หน้าจอนะครับพี่น้องช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์ไลฟ์นี้นะครับ โอเค ผมได้ แชร์แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผม เกริ่นไว้ก่อนนะครับในส่วนของการคำนวณ ซะกาตเกษตรหรือว่าผลผลิตการเกษตรไม่ว่าจะเป็น พืชผลต่างๆนะครับหรือ เราเราดูตั้งแต่รากนะครับ ที่เราขายอย่างเช่น ที่เป็นรากนี่ที่เราขายนี่ก็คือแครอท มันสำปะหลังหรือ พืชอื่นๆนะครับในในช่วงของลำต้นลำต้นเรา ที่เราได้รับประโยชน์อย่างเช่นยางพารานะครับยางพาราไม่จะเป็นเรากรีดยางหรือเรา ขาย ลำต้นนะครับ เมื่อเขาเรียกว่า เมื่อ กรีดยางไม่ออกแล้วเราก็ขายลำต้นแทนนะครับ หรือเป็น ไม้กฤษณา ราคาสูงหน่อยไม้กฤษณาก็ใช้ แก่น แก่นที่อยู่ใน ลำต้นนะครับ หรือ กิ่งกิ่งก็ขายได้เหมือนกันกิ่งไม่ว่าจะเป็น กิ่งของยางพารา เล็กๆน้อยๆก็ตอนนี้ก็สามารถ ขายได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของใบใบ ใบ หูกวางเป็นอาหารปลากัดหรือ ผักต่างๆที่ที่เรากินหรือว่าเราขายที่ที่ขายเป็นใบนะครับ หรือเป็นดอก ดอกดอกไม้ต่างๆที่ที่ขายได้นะครับ หรือเป็นผลไม้ผลไม้ต่างๆส้มโอส้ม ทุเรียนลองกองอย่างเงี้ยครับเงาะในประเทศไทยผลไม้ในประเทศไทย หรือ ผลผลิตอื่นๆที่ที่ผมไม่ได้ไม่ได้กล่าวถึงต้อง คำนวณและก็จ่ายซะกาต ถ้าครบนิซอบนะครับถ้าครบนิซอบใน ฤดู พอถึง สิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยว สิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวก็ต้อง ก็ต้องคำนวณว่า ครบนิซอบหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าครบนิซอบเนี่ยก็ต้อง จ่าย ต้องคำนวณและก็จ่ายซะกาต นะครับ เดี๋ยวเรามาดู หน้าจอนะครับแชร์แชร์หน้าจอให้หน่อยครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึง ก็ <coughs> ในส่วนของ การคำนวณ ซะกาตเกษตรบางพี่น้องก็ ไม่รู้จักคำนวณอย่างไรนะครับก็ ซึ่งเรามีการ อธิบายในในปีที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่า ยังเกรงว่ายังมีพี่น้องที่ ที่ยังไม่เข้าถึงสื่อของเราเนี่ยเราก็เลย จัดไลฟ์ในคืนนี้แล้วก็คุยใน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 เรื่องของการคำนวณซะกาต ซะกาตเกษตรนะครับ ก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่แชร์หน้าจอนี่เนี่ย พี่น้อง นึกนึกภาพไม่ออกนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังเซตนะครับ ซึ่งใน มีสามสูตรด้วยกันนะครับสามสูตรด้วยกันสูตรแรกก็จะเป็น อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราซะกาต สิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ว่า ใช้น้ำ ธรรมชาติหรือว่าน้ำที่อัลลอฮ์ให้ คือน้ำอัลลอฮ์ให้ทั้งหมดนั่นแหละครับแต่ว่าไม่มี ไม่มีต้นทุนก็คืออันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น ใช้น้ำธรรมชาติด้วย ที่ไม่มีต้นทุนและก็ ที่มีต้นทุนด้วย สักครู่นะครับ กลับมา <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ก็อันนี้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับพืชหรือว่าผลผลิตทางการเกษตรที่ใช้น้ำน้ำธรรมชาติด้วยและก็ใช้น้ำที่มีต้นทุน ในการ สูบน้ำขึ้นมาเนี่ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้น้ำที่มีต้นทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยหรือว่าใช้ระบบปิด หรือการ อะไรนะการใช้น้ำร้อยที่มีต้นทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อัตราก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ผักสลัดนะครับผักสลัด สูตรแรกเนี่ยก็จะเป็น ที่ไม่มีการ ไม่มีต้นทุนในการรดเลยเนี่ยอย่างเช่น ยางพารา ผมยางพารานี่ไม่ไม่มีใครรดน้ำนะครับปาล์มปาล์มก็ไม่มีใครรดน้ำนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างเช่น ทุเรียนทุเรียนเนี่ยต้องต้องรดนะครับถ้าไม่รดตายนะครับ เพราะว่าสองปีหรือว่าปีที่ผ่านมาที่มี ที่มีภาวะแห้งแล้งเนี่ย ตายกัน หลายไร่อยู่นะครับ ส่วนพี่น้องบางบาง บางพื้นที่เนี่ยตายทั้งสวนเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นที่ผมบอกก็คือผักสลัดที่ใช้น้ำที่มีต้นทุนทั้งหมด ต้อง ไม่ได้ใช้น้ำฝนเลยใช้ระบบปิด เดี๋ยวอาจจะมีสักครู่นะครับ ลองเชื่อมใหม่ดูนะครับ ซึ่ง ถ้าดูจาก ดูจาก การจ่ายซะกาตผ่าน Zakatthailand เนี่ย ยังไม่มีการจ่ายซะกาตประเภท เกษตรนะครับ ซะกาตการเกษตรเนี่ยยังยังไม่มีนะครับยังไม่มี คนคนจ่ายมาอีกนะครับ แล้วก็ซะกาตปศุสัตว์ด้วย ซะกาตปศุสัตว์และก็ซะกาตสมบัติและแร่สามประเภทนี้ยังไม่มีการจ่ายเข้ามานะครับส่วนซะกาตฟิตเราะห์ซะกาตออมและลงทุนซะกาตธุรกิจ ซะกาตรายได้และเงินเดือนก็ สี่ประเภทนี้มีการจ่ายเข้ามาแล้วนะครับก็ นะครับ เดี๋ยวดู พี่น้อง สักครู่นะครับ ตอนนี้มีพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่นะครับก็ ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์ ระหว่างที่ รอการแชร์หน้าจอนะเราแชร์ ไลฟ์นี้ก่อนนะครับ ต้องต้องขอมาอัพพี่น้องด้วยนะครับ ลองลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ยอดที่มีการจ่ายซะกาตเข้ามาแล้วนะครับ เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับอัลฮัมดุลิลละฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับและก็ยอดที่เราต้องการอีกก็คือ หนึ่งจุดเก้า ล้าน หนึ่งจุดเก้า ล้านกว่านะครับ ก็ พี่น้องที่มีซะกาตทั้งเจ็ดประเภทหรือว่า หนึ่งในนั้นหรือว่าสองในนั้นสามในนั้นก็ก็แล้วแต่นะครับใครมีซะกาตอะไรก็สามารถที่จะคำนวณและก็จ่ายซะกาตผ่าน Zakatthailand ได้นะครับ อินชาอัลลอฮ์เราก็ จะ <coughs> จะส่งต่อซะกาตของท่านให้แก่ผู้มีสิทธิรับซะกาตนะครับอินชาอัลลอฮ์ ที่มีการ ยื่นขอซะกาตออนไลน์นะครับ หรือ มีการ ในกรณีมีการลงพื้นที่ ก็ เราก็จะส่งมอบซะกาตอินชาอัลลอฮ์นะครับ เดี๋ยว รอให้น้องเข้าเซตแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะ มีปัญหานิดหนึ่งนะครับ ก็ พี่น้องใจเย็นๆนะครับ <laughs> วันนี้มีปัญหาทางเทคนิคนิดหนึ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ออกจากไลฟ์นะครับ ก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้องหรือ <coughs> พี่น้องต้องการสนับสนุน <coughs> แพลตฟอร์ม Zakatthailand นะครับก็สามารถที่จะ บริจาคหรือว่าวะกัฟผ่าน Zakatthailand นะครับ ก็เป็นการสนับสนุน Zakatthailand นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราถ้าเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ยเรายังมีส่วนอื่นๆที่ ที่มีที่ต้องมีการพัฒนานะครับอย่างเช่น ในส่วนของ เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งต้องใช้งบประมาณประมาณแสนหนึ่งนะครับก็ถ้าพี่น้อง ต้องการสนับสนุนก็สามารถที่จะ บริจาคหรือว่าวะกัฟให้กับ Zakatthailand ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าทำไมต้องมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับเนื่องจากว่า ต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยนี้ก็มีจำนวนเยอะ นะครับและก็เวลาเขาจะจ่ายซะกาตผ่าน Zakatthailand เนี่ยมันมันยุ่งยากเพราะว่าเป็นภาษาไทยนะครับต่างชาติ ไม่เข้าใจภาษาไทยนะครับซึ่งบางบางครั้งเนี่ย ผมผมเนี่ยต้องแคปหน้าจอและก็ วงว่าเลือกตรงนี้ตรงนี้นะครับซึ่งซึ่งลำบากมากนะฮะกว่าจะ มีการจ่ายซะกาตเข้ามานะครับ ซึ่ง มีพี่น้องมาเลเซีย ครั้งก่อนก็ มีการจ่ายเข้ามาครับ ปีก่อนๆก็มีพี่น้องมาเลเซียจ่ายในจำนวนเงินที่ หลักหมื่นนะครับห้าหมื่น สามหมื่นอย่างนี้ครับต่อคนนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับหรือซะกาตฟิตเราะห์ หลัก ร้อยห้าร้อย หกร้อยกว่าอย่างนี้ครับต่อคนก็อัลฮัมดุลิลละห์มีมียอดเข้ามานะครับ ก็ถ้าเราเปิดโอกาส ให้ เขาเรียกว่า มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยอินชาอัลลอฮ์พี่น้องก็สามารถที่จะใช้บริการในการคำนวณซะกาตที่เป็น ซะกาตเจ็ดประเภทเนี่ยที่เป็นในเวอร์ชันภาษาอังกฤษพี่น้องก็ สามารถที่จะจ่ายซะกาตผ่าน Zakatthailand ได้นะครับก็ เชิญชวนนะครับพี่น้องที่ต้องการสนับสนุนแพลตฟอร์ม Zakatthailand นี่ก็สามารถที่จะบริจาคหรือว่าวะกัฟผ่าน Zakatthailand ได้นะครับ และก็ในส่วนของ ผู้มีสิทธิรับซะกาต ทั่วประเทศสามารถที่จะขอรับ ซะกาต ผ่าน Zakatthailand นะครับณปัจจุบันนะครับสามารถขอได้และทั่วประเทศ สำหรับ ครอบครัวมุสลิมที่ยากจนที่ ขาดแคลนอาหารอินชาอัลลอฮ์ เราจะ พิจารณาก่อนเพราะว่า เป็นเป็นอะไรเรียก priority เป็นเป็น เป็นลำดับต้นๆที่เราต้องให้พี่น้องนี่ได้อิ่มท้องก่อน หลังจากนั้นเราก็จะดูแลในเรื่องอื่นนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็ ยังยังแชร์หน้าจอไม่ได้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนสายดูนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่ ลองลองเปลี่ยนสายใหม่ <laughs> ได้ไหม อันนี้ยังยังไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น เดี๋ยว สักครู่นะครับ กิน โอเค พี่น้องที่ รับชมอยู่เนี่ยต้อง มีคำถามอะไรสามารถที่จะสอบถามมาได้นะครับเพราะว่า บางที การ การอธิบายหรือว่าการให้ข้อมูล เขาเรียกว่า one way เนี่ย บางทีผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่น้องจะเข้าใจ ที่เราสื่อไปหรือเปล่าในในในประเด็น ประเด็นก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่นซะกาตฟิตเราะห์ ซะกาตออมและลงทุน ซะกาตรายได้และเงินเดือนนะครับไม่แน่ใจ ว่าพี่น้องเข้าใจ ทั้งหมดหรือเปล่าครับหรือไม่ว่าจะเป็นฟิดยะห์กัฟฟาเราะห์นะครับมี มีพี่น้องท่านใด ยังยัง